สวัสดีครับผมพบกับเราสีดอกเงินช้างตัวลายนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับกำลังพาแม่พังออกไปนะครับเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับผม มามามา มา มาเร็วมา เบียนมา มา ไม่ได้ยิน มามามา วันนี้ก็มีรถขนดินด้วยนะครับ ดิน เราก็ต้องหลบรถขนดินก่อนนะครับ นี่ไม่พังมองรถ กินจุมากนะครับขนาดเดินไปยังเคี้ยวไปด้วยเลยนะครับผมเก็บอาหารไว้ในปากนะครับ ดูแม่พังหูผึ่งแล้วนะครับผม เพราะว่ารถเยอะนะครับวิ่งทั้งวันนะครับวันนี้ ถึงทางแล้วนะครับ พอถึงทางนี้เราก็ให้แม่พังเดินไปก่อนนะครับผมเราดูหลังให้แม่พังนะครับ ไปแม่พังเลี้ยวไปแล้ว ดูแม่พังเต็มทางเลยนะครับผม หันมามองเราด้วย เนี่ย ตอนนี้ก็มะม่วงมันออกดอกออกลูกนะครับผม แต่แม่พังก็ขโมยกินอีก เอ๊ะ นอนนอนนอนน่าน่าน่า กินใบ กล้วยเขาแล้วนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ดีที่ต้นไม่หักลงนะครับ ถ้าว่าต้นหักลงเราก็ต้องไปคุยกับเจ้าของเขานะครับนี่ จะเอาใบมะพร้าวอีกนะครับผม ว่าทำต้นหักของเขาเราก็ต้องไปคุยกับเจ้าของเขานะครับ ถ้าเขาใจดีเขาก็ไม่เอาเรื่องไม่พังนะครับ มา มาเร็วมา จะเข้าบ้านเขาเหมือนเดิมนะครับ นี่ เกิดมาจ้าก็บอกเยอะ มีไหม จีน่าอยู่ฮะ มาเร็ว ไม่พังยืนมองอะไรนะครับนิ่งเลย ไม่ขยับตัวเลยนะครับมองรถหรือเปล่า ได้หญ้ามาด้วยนะครับ นี่ก็แห้งหมดแล้วนะครับผม ไม่มีหญ้าไม่มีอะไรเลยนะครับ ดูนะครับ แห้งนะครับ ไม่พังยังกินหญ้าข้างทางนะครับ ไปไปไป นี่รถมานะครับ เดี๋ยวเราเดินก่อนนะ จะลงแล้วจะลงแล้วนะครับ มาแล้ว เดิน แม่พังเป็นช้างที่กินจุมากๆนะครับ มีเท่าไรกินเท่านั้นนะครับ จอดอีกแล้วนะครับ <laughs> มา มา เอ้ย จะยิงมาบนขี้อยู่ฮะ ว่าไปยืนอะไรกลางทางนะครับ มา เดินทางนู้นแล้วนะครับ <laughs> เยอะ จีน่าฮะ มา เน่ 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 แกกระลองมาเถิดนะ มา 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 มาแล้วนะครับ เดินเร็วมากนะครับ จะแวะกินต้นกระถินณรงค์นะครับ เมื่อกี้ แต่ว่าแม่พังไม่แวะ ลาล่าได้ขี่ แวะกิน ต้นคอยนะครับต้นคอยหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ต้นอะไรนะ น่าจะต้นคอยเลยครับ ภาษาสวยเขาเรียกต้นข้าวสนายเนาะภาษาสวย แต่ภาษาไทยไม่รู้เรียกต้นอะไรนะ น่าจะต้นคอยเลย
Ya topเราไปแย่ ตุ่มจะเลยไอ้เรือเปี้ย
กระตวมนะ ครับเดี๋ยวเจ๊ครับ
กูเปี้ยน้องไม่ฟังอะไรของพี่
<laughs> ครับ
ยกจะช่วยได้ไหมครับ ข้าคือกู
<laughs> ครับครับ
โอ้นี่เลย
แม่นบ่ นาบึนปัดบ่
เฮ้ยน้องตาก็ไอ้
เมื่อกี้คุณตาก็มาบอกว่าให้ ไปตัดอ้อยนะครับอ้อยที่เขาปลูกเป็นสวนเนาะ ต้นมัน ไม่ค่อยสูงแล้วเขา ทิ้งไว้นะครับบอกให้ไปตัด อยู่นี่อยู่บ้านเราก็สวนอ้อยเยอะนะครับเขาทำอ้อยเยอะนะครับ ทำอ้อยเยอะ บางเจ้าเขาก็มาบอกเหมือนคุณตาเมื่อกี้นะครับผมบอกให้ไปตัดนะครับ ถ้าไปตัด ช้างพอกินอ้อยเยอะๆไม่ได้นะครับผมร้อนในนะครับ ต้องกินให้พอสมควรนะครับผสมแบบ หญ้าอื่นด้วยนะครับมันถึงแบบ กินแล้วไม่พังไม่เป็นอะไรนะครับ กินเยอะมากก็ไม่ดีนะ มา อยู่อะไรตรงไฟนี่ฮะ อยู่ตรงไฟไม่ได้นะครับผมอันตรายนะครับผมไม่พาไม่พังอยู่ใกล้ไฟนะ ว่าช้างเขาไม่รู้ว่า ไฟช็อตอะไรแบบไหนนะครับผมเราก็ต้อง เอาไม้พังออกมานะครับ ถูแสงจนาเถิน จะถึงสามแยกแล้วนะครับผม แม่พังกินมาตลอดทางนะครับแวะข้างทางตลอดนะครับผม ถ้าว่าคนเราขี่รถเนาะก็แวะกินเกือบทุกร้านนะครับ มาทางนี้เร็วเร็ว มานี่มา มือ เราต้อง เอามาก่อนถึงสามแยกนะครับผมเพราะว่ารถมาทางโน้นเขาเลี้ยวมาเขาจะไม่เห็น เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ เขาก็มาเร็วได้นะครับ โอ้กลางทางเลยนะครับตรงนี้อันตรายนะครับถ้ายืนกลางทางนะครับ รถเข้ามาไม่เจอนะครับ มาเร็วมา นี่เหมือนต้นข่อยนี้อยู่กับ ต้นเสาไฟฟ้าเสาไฟรูปโลนะครับพอควานไม่ให้กินนะครับอันตรายนะครับ เดี๋ยวเราจะพาแม่พังข้ามทางก่อนนะครับผม เดี๋ยวพอควานดูรถให้แม่พังก่อนนะครับ เบ็ดไปเว้ย ไปแล้วแม่พังไปแล้วนะครับ แม่พังมองหลัง มีรถมาข้างหลังนะครับ หันมองรถนะครับ ไปวิ่ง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 เร็ว แม่พังหันมองดูรถมาเมื่อกี้นะครับ อย่าไปแอบกินแตงโมเขาเด้อแม่พัง ดูตีโค้งดูตีโค้งนะครับเหมือน18 ล้อมาก ซ้ายมาซ้าย ซ้าย นี่ถึงที่ไม่พังอยู่แล้วนะครับผม ถึงเรียบร้อยนะครับ กินมาตลอดทางมาถึงที่อยู่ก็อิ่มพอดีนะครับผม นี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามพังสีดอกเงินด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ